PAKRA โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราคิดถึงที่ชั้น9แล้ว
พระราม9 ครับ
พลังข้าวแล้วค่ะ
ตามน้องคินมาดูครับ
เรามาตามน้องคิมมาดูแล้วค่ะ
ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมีอะไรมั่ง
ไปดูกัน
มาดูกันไปอ่ะ
ไปดูกัน ตั๋วหน่อย
มาแล้วค่ะ
เดินไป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  ไหนซื้อตั๋วตรงไหน นี่ตรงนี้เข้าแถวนี่ คิดนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
บัตรเซียว
ฟอสซิลเหรอ
หัว
นี่คือของเล่นเหรอ เดี๋ยวค่อยลงมาดูลูกป่ะ
มันเยอะค่ะดูอันนี้ก่อน
นั่นคืออะไรรู้ป่ะ นี่คือแว่นขยาย
มันมีอะไรอ่ะ
แว่นขยายไงขยายจากเล็กๆให้ใหญ่ขึ้น
มันมีปุ๋ยหรอมันมีปุ๋ยด้วยเหรอ
ใช่ไหมใช่แว่นขยายไหมใหญ่ขึ้นไหม
ได้ เก็บดีกว่า ไปกัน
ไป เดี๋ยววิ่งเร็วนะลูก
ตรงนี้
ประตูเปิดแล้วข้างในมีอะไรบ้าง เห็นอะไรอย่างแรก เห็นไดโนเสาร์เอาตั๋วยื่นให้พี่เขา เอาตั๋วไปยื่นให้พี่เขาก่อน
อะไรเลย
วิคินทำอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะลูก
หมุน
ส่วนประกอบของโลกเหรอ การเคลื่อนที่ของเปลือกแผ่นเปลือกโลกเหรอ
อันเนี้ย
อ๋อ กดเปล่าดึงเปล่า อุ้ยดึง นี่ไง
มันทำอะไรอ่ะ
นี่ไงตรงนี้มันจะเคลื่อนที่น้องคินไม่ไว้น้องคินกดตรงเนี้ยมันจะเคลื่อนที่เห็นนะเห็นนะ เนี่ย อันนี้อะไร
อ๋อ
การเคลื่อนที่ไงการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกใช่เปล่า ใช่ไหมลูกหมุนนั่นเลย มีอีกเปล่าไปดูฝั่งนู้นกัน ไปดูฝั่งนู้นกันปะ คินดูอะไรอยู่ลูก มีความหลากหลายของสัตว์นะลูก
เดี๋ยวนะแม่ ปลาดาวมีแหลม ว่าปลาตรงนี้ด้วยอันตราย
อ่าฮะ
เฮ้ยจะได้ปลาได้เหมือนกัน
โอ
เยอะมาก
้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ป่ะ
ว่าอยู่นี่
เขาบอกความหลากหลายของสัตว์ใช่ไหม ของสิ่งมีชีวิตนี่คือความหลากของสิ่งมีชีวิต มันขยับได้ปะ
เมื่อกี้ขยับได้
ตัวนี้ขยับได้ปะ
ไม่มันไม่ทำ ยังไง
ก็เข้าไปดิเข้าไปดิ
ไปกันไปกันไปกัน
ดูดิมันอ้าปากได้ด้วยตัวเนี้ย ตัวนี้อ้าปากได้ด้วยดูดิ
ไปสิ ไป
ไป อะไรบ้างอ๋อสัตว์จากสัตว์ตัวเล็กๆไปหาตัวใหญ่ใช่ป่ะ อันไหนเล็กสุด
ขอดู เขาอยาก
ชิวาว่าชิวาว่าเล็กสุดเหรอ ชิวาว่าเล็กสุดแล้วตัวไหนใหญ่สุด
ตัวข้างบนนี่
เซนต์เบอร์นาร์ด
ตัวนี้กับตัวนั้น
นี่ตัวนี้เซนต์เบอร์นาร์ดใหญ่สุดนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้คือเซนต์เบอร์นาร์ดนี่
อันนี้ใหญ่ที่สุดเลย
อ่าฮะ
อันนี้มันเล็กเกิน
ใช่
ยังเล่นยังไม่
เป็นน้องเคนเห็นข้างหน้าปะ
อันนี้กดเป็นดีแล้วนี่กด
นั่นคือมนุษย์ยุคแรกเลยนี่คือยุคแรกเลยที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เลย
มนุษย์ลิงเหรอ
ใช่มาดูใกล้ๆดิมัน
อันนี้คืออะไร
ยุคต่อมาไง
นั่นนะ
อันนี้คือยุคต่อมา
ถ้าเขามา
ยุคต่อมามาเรื่อยๆไง
อันนี้
นี่ ลากมาใส่ตัวนี้
อ๋อลากมาใส่ bubble คิดลากใส่ bubble ลูก อันนี้ลากทำไมครับ
ไม่นะคะ
อาหารเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ อ๋อห่วงโซ่อาหาร เคนเขาบอกคือห่วงโซ่อาหารลูก อันนี้คือห่วงโซ่อาหารนะ ของสัตว์ทะเลรู้เปล่า หืม Play again ลูก play again อ่ะลากห่วงโซ่อาหารลูกห่วงโซ่อาหาร อันไหนห่วงโซ่อาหารโอ้โห
กินนกไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วคิดดูเดี๋ยวนี่เห็นป่ะ นี่คือห่วงโซ่อาหารนี่ ว้าว
มีหลายอันเลยเหรอ
ใช่ปะไปตรงอื่นกันต่อ
ขอเล่นอยู่นะ
อีกรูเข้าไปข้างในดิ
ไม่ได้คนอยู่
เข้าไปข้างในให้ดูหน่อยเร็ว อุ้ยมีคนอยู่ด้วยมีคนอยู่ด้วยคินเข้าไปเร็ว เข้าไปดิเข้าไปดูดิมีใครอยู่เข้าไปดูดิมีคนอยู่จริงเปล่าเข้าไปดูดิปะ เข้าไปดูดิ มีคนอยู่จริงเปล่า มีเปล่ามีคนอยู่เปล่า <laughs>
เร็วคน
เป็นไงบ้างข้างใน เป็นไงบ้าง
ป๊าป๊าช่วยเปิดทางให้หน่อย
หนูเปิดออกมาเองเลยลูก ได้ไหม ได้ไหม
ได้
เออ ไปแกล้งกวางเหรอ มีตัวอื่นเห็นป่ะ ไปคินมาอีกตัวแล้วคิน ไปแกล้งมันหน่อยไปแกล้งลูกไปแกล้งลูก สร้างรังด้วยไม้นี่ไง ทำไรลูก นี่รังวีเวอร์ ดูข้างบนดิดูข้างบน เขียนดูข้างบนดิ
ไปดูปลาก่อน
ของคินป้อนอาหารต่อดิลูก ป้อนให้ดูหน่อยป้อนยังไง ได้ยัง
ผมป้อนได้แล้วนะคะ
เอาละครับเก่งยังไรลูก
ไม่ได้เลย
ลูกป้อนเร็วป้อนเร็ว
ไม่ได้
ได้ดิเออเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้
สรุปทำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาให้ได้เอาให้ได้อ่ะ
ไม่ได้ให้บอกว่าไม่นอน
แคนตัสอยู่ไหน ไปดูคาเมลกัน
ด้วย
ไปเดินนำเลยเดินนำเลย
ไม่สามารถ
ซ้ายซ้ายซ้าย
People in my community did too.
ไม่ต้องถอดลูก
นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งได้ นั่งได้นั่งได้ นายชื่ออาลาดินเปล่า นายมีตะเกียงวิเศษเปล่า ไหนตะเกียงวิเศษอยู่ไหน แล้วไหนยักษ์ของนายอยู่ไหน ไม่ใช่ละ ไหนลองถูตะเกียงนี่มียักษ์ออกมาเปล่า มียักษ์ออกมาเปล่าไหนกิน ถูตะเกียงหน่อยไหมมียักษ์ออกมาเปล่า มีไหม ไม่มีเหรอ ตะเกียงวิเศษเปล่า
เอ๋
<laughs> มีกินนี่เปล่ามีเปล่า
ไปกัน
ไปต้นไม้ยักษ์อ่ะ
เขาก็ที่ได้ไงอ่ะ
ใช่ ใหญ่มากเลยใช่ป่ะ
เขาบอกว่า
ใช่ป่ะใหญ่มากเลยป่ะ
ไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าห้ามเหรอตรงนี้จะเละ
ขึ้นไปดูไหมน้องคินขึ้นไปดูไหม เอาน้องคินขึ้นไปดูหน่อย บ้านต้นไม้บ้านยักษ์ต้นไม้ยักษ์ ไหนขึ้นยังไงขึ้นทางไหนลูก ผู้ใหญ่ขึ้นได้ไหมครับ ว้าวบ้านต้นไม้ยักษ์เดินไปเลยลูก โอ้ เดินไปเลย ขึ้นมาเดินไปเลยเดินไปเลย
ไปด้วย
คินนั่นแกนไม้คินเคยเห็นแกนไม้ยังนั่นน่ะ นี่คือแกนไม้
เขาบอกว่าเสื้ออะไรเหรอเขาบอกว่ามีใต้เรือด้วย
มันบอกว่านี่คือ ความขนาดของมันตามปีพศเลยลูก ปีพศ มันโตขึ้นโตขึ้นจนขนาดใหญ่มากเลย เนี่ยเป็นแกนไม้ยักษ์ คินมายืนนี่ก่อนเร็วคินถ่ายรูปให้ส่งให้มาม่าดูก่อน โห น้องคินตัวนิดเดียวเองลูก โบกมือหน่อย โอ้ยโบกมือ โย่ไปได้ครับป่ะ
มาดูตรงนี้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ คินนี่อะไร หมี
ไม่รู้นะแต่ว่ามีอะไรของหนู
หมีหลบอยู่ใต้ต้นไม้ฤดูหนาวไง มันจะได้อุ่นๆไง อ่าฮะ นะได้ยินเสียงไหนนะ
อันเนี้ยนี่สิ่งที่หนู
อ๋อเหรอ
อันนี้ตัวที่สองแล้ว
อ๋อ ว้าวเก่งยังเลยลูก
ดู
ปู
ไป ร้อน
ปู
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ
หอย
หอย หอย หอย
นี่ปูเสฉวนนะ
ฮะ
ปูเสฉวนจะเป็นตัวปูแต่ว่าจะอยู่ในหอย
อันนี้นกเหรอ ดูหอย
อ่า
ทำไมเขาทำปลอมอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขาทำปลอม
เขาทำให้เราดูไง นี่คิดนี่ตัวอะไรบ้างเนี่ย
ก่อนเสือ มา
โยนขึ้นโยนขึ้น โยนไม่ต้องหมุนโยนโยน เอามาโยนใหม่โยนใหม่โยนใหม่ โยนใหม่ลูก โยนนี่โยนขึ้นโยนขึ้น ฝากเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกินด้วยครับบ๊ายบาย